สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงกระบวนการของการถ่ายภาพออร่า ซึ่งหมายถึง การวิเคราะห์การถอดรหัสชีวิต หมายถึงกระบวนการแห่งการวาร์ปเข้าไปในจิตใต้สำนึกและนี่ก็คือออร่าของน้องเค้กที่มา เรียนกระบวนการของการวาร์ปโค้ดกับผมเป็นเวลากว่าสามปีแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ออร่านี่เพิ่งถ่ายเป็นครั้งแรกเลยไหม
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
เออออร่านี่มันเป็นสนามพลังชีวิตอะที่ฝรั่งก็เรียกว่าเอ่ออะไรอะ life vitalist อะพลังงานที่เกิดจากอานุภาพของคลื่นแม่เหล็กที่อยู่ในตัวเราคลื่นแม่เหล็กเกิดจากอะไรเกิดจากรังสีที่เราได้รับจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมีสเปกตรัมทั้งหมดเจ็ดสี แสงของดวงอาทิตย์เดินทางมายังโลกเราใช้เวลาเดินทางเจ็ดนาที แล้วแสงนี่มันจะซึมซับเข้ามาสู่จิตวิญญาณของเรา รวมทั้งกระบวนการของชีวิตพอมองจากภาพออร่าเนี่ย มันสั่นสะเทือนความเป็นชีวิตที่ถูกเก็บ ข้อมูลไว้ในระดับของ ความลึกลับของชีวิต ที่พูดได้เป็นภาษาวิทยาศาสตร์ก็คือเก็บรหัสไว้ในระดับยีนโครโมโซม ดี เอ็น เอ ดังนั้นออร่าจึงเป็นตัว ที่ถ่ายทอด ความลับของชีวิต ให้เราได้รู้ว่า โอ้ให้เราได้รู้ว่าอะไร แล้วให้เรารู้ว่าเราคือใคร ให้เรารู้ว่าเราจะเกิดมาทำไม แล้วตอนที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมเราถึงได้รู้ว่าชีวิตเราโคตรยิ่งใหญ่เลยโคตรฟินเลยอะรู้สึกไหมโอ้โหออร่าแบบเวอร์ชันนี้เป็นออร่าที่แบบ มันมหัศจรรย์เหมือนตอนที่ผมไปอ่านออร่าให้กับดาราฮอลลีวูดอะ หรือว่า นักแสดงจากทั่วโลกของ Netflix ที่จัด meeting ครั้งสำคัญที่สุดในประเทศไทยเมื่อเดือน พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประเทศไทยที่จังหวัดพังงา ฉะนั้นออร่านี้ก็เหมือนกันคุณมาถามผมเมื่อกี้ถามว่ามันเหมือนดาราฮอลลีวูดไหม ผมบอกเลยว่าทุกคนมีออร่าของตัวเองที่ไม่เหมือนใครเราคือ the one of the universe ออร่านี่เครื่องที่ถ่ายนี่เขาเรียกว่า aura photography เครื่องนี้มันเป็นเครื่องที่จะถอด สัญญาณของ พลังงานที่อยู่ในระดับ ดี เอ็น เอ เราที่ได้รับจากแสงอาทิตย์ได้รับจากดินน้ำลมไฟจากวิตามินจากแคลเซียมจากแร่ธาตุจาก เอ่อ growth hormone หรือจากความสำเร็จหรือสิ่งที่เรา ประสบพบผ่าน มันถอดลายแทงชีวิตตั้งแต่เกิดมาเลย ออร่าของ น้องเค้ก คือออร่าของคนที่ ความฝันโคตรยิ่งใหญ่เลย แต่ความพยายามมันยังไปไม่ถึง เข้าใจยัง
ค่ะ
ตรงไหม
อ๋อ
แล้วในขณะเดียวกันสิ่งที่เค้กเป็นอยู่ก็คือ รู้สึกว่าคนอื่นดีกว่าเราหมดเลย
ใช่
แต่ทำไมเราไม่ถึงตามคนอื่นเขาไม่ทันไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าขาเราสั้น <laughs> ไม่ใช่เพราะว่าขาเราสั้นแต่เพราะว่าเรา ไม่เคยเห็นคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของเราใช่หรือไม่
ใช่
เราชะแง้มองคนอื่นแอบอิจฉาคนอื่นแอบเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วกลับมาด้อยค่าตัวเองใช่หรือไม่
ใช่
ออร่าคนแบบนี้คือออร่าคนที่ชอบซ้ำเติมตัวเอง แต่หัวใจแม่งยิ่งใหญ่หัวใจแบบอยากจะเปลี่ยนโลกวันนี้เลยแต่ลืมไปว่าตอนตอนที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ
เปลี่ยนตัวเอง
ใช่ฉะนั้นออร่าอันนี้คือออร่าคนที่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา อย่าง อย่างฉับพลัน ที่เขาใช้คำว่าปิ๊งแวบอ่ะที่เขาใช้คำว่าวาร์ปสุดขีดวาร์ปสุดชีวิตอ่ะนั้นการอ่านออร่าคือการมองเห็นชีวิตที่เราลืมไปว่าเราคือคนคนนั้นอ่ะเราคือสิ่งนั้นอ่ะสิ่งที่เรา ที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เพื่อเป็นสิ่งนี้รู้สึกไหม
รู้สึก
เกิดมาเพื่อรู้สึกว่าเราใช่อ่ะเกิดมาเพื่อเรารู้สึกว่าเราคู่ควรอ่ะความรู้สึกแบบนี้มันต้องมีจริง นี่คือการเติมเต็มออร่า สีที่มันแบบมีความรู้สึกเหมือนเรากำลัง อยู่ในกะลาแล้วเพิ่งออกจากกะลามา <laughs> เพิ่งตื่นจากความฝัน แล้วเราก็พบว่าออร่าเนี่ยมันเป็นออร่าของคนที่อยากรวย พร้อมที่จะสำเร็จ และไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองขาดแคลนหรือยากจนแต่ไม่เคยมีรู้สึกว่าตัวเองมั่นใจ ในสิ่งที่ตัวเองเป็นมึงต้องเปลี่ยนชีวิตออร่าแบบนี้มึงต้องเปลี่ยนลุคมึงต้องเปลี่ยนทรงผมมึงต้องเปลี่ยนใบหน้านะมึงต้องเปลี่ยนชื่อมึงต้องเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับมาเปลี่ยนตัวเองจริงๆเพราะการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ไม่ได้อยู่ที่ชื่อหรือนามสกุลที่เราเปลี่ยนใหม่ไม่ได้อยู่ที่อะไรต่ออะไรที่เป็นเปลือกหรือกระพี้ แต่มันคือแก่น ที่ออร่าเนี่ยมันกำลังทะลุทะลวงเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างแท้จริงเมื่อเราเข้าถึงจิตวิญญาณของเราแล้วเราจะทะลุทะลวงชีวิตที่มันเหนือกว่าการอ่านอ่านออร่าไม่ใช่คำทำนายทายทักไม่ใช่การพยากรณ์ไม่ใช่การดูดวงแต่คือการ วิเคราะห์กระบวนการของชีวิตที่เป็นวิทยาศาสตร์ที่สุดในระดับของวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์เพื่ออธิบายถึงชีวิตที่มันมีคลื่นมีพลังงานออกมาในอนุภาคที่เราเรียกว่า life vitalist พลังงานของชีวิตที่มันซาบซ่านและมันมีชีวิตรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้อ่านออร่าให้มันถึงขนาดนี้ถือถือถือไว้อ่ากับตัวเองอย่างมีความสุขไม่ต้องอะไรถือแบบสบายๆแล้วมองผู้ชม บอกรู้สึกยังไงเนี่ยวิเคราะห์แค่ แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวเราต้อง วิเคราะห์ส่วนตัวเราต้องไปกันต่อแต่ต้องขอเป็นส่วนตัวแต่ตอนนี้อยากจะบอกผู้ชมว่าถึงตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตรงสุดๆเลยค่ะไม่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 คิดว่าจะมีจะมีใครมาเห็นแม้กระทั่งความรู้สึกของเราข้างในด้วยอาจารย์พูดออกมาตรงทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
แล้วที่สำคัญนะฮะเอาเอาล่าหันให้เพื่อนๆเห็นด้วยนั่นสบายเอาอยู่ในในลุคที่แบบ เราเป็นอะไรก็ได้ที่เราเป็นตัวเราจริงๆไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไปอิงผู้ชม คนที่มีค่าที่สุดคือคนที่เรารู้สึกกับตัวเองวันนี้ ออร่านี้คือออร่าของคนที่กำลังบอกว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะสำเร็จใช่ไหม
ใช่
ฉันเตรียมตัวมานานแล้ว
ใช่
เพื่อสิ่งนี้ และฉันรู้ว่าชีวิตของฉันเนี่ย มันโคตรแพงเลย
ใช่
แพงไหม
แพ้
แพงแค่ไหน
แพงมากกว่าชีวิตนี้
โอ้แพงจนประเมินราคาไม่ได้ใช่ไหมงั้นออร่าเนี้ยเป็นออร่าที่จะต้องค้นพบความลับของตัวเองที่ถูกเก็บไว้ในกุญแจแห่งกุญแจแห่งความรู้แจ้งที่มันที่มันถูกเก็บรักษาไว้ในหัวใจของเราทะลุทะลวงในก้นบึ้งของดวงวิญญาณของเราแล้วพอเราถอดรหัสของสีเจ็ดสีถอดรหัสของพลังงานชีวิตเนี่ยเราก็จะพูดกับตัวเองว่าไม่รู้จะแกล้ง
จนทำไม
ไม่ไม่รู้จะแกล้งปลอมตัวเป็นคนจนไปทำไมเพราะชีวิตของเรารู้สึกถึงความสำเร็จและความอุดมสมบูรณ์ได้ตั้งแต่วินาทีนี้งั้นศาสตร์ลับที่เดี๋ยวจะคุยกันต่อหลังไมค์หลังการถ่ายทำคลิปนี้ก็คือจะบอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรายังไงให้เราฟินแล้วก็สุดยอดที่สุดฉะนั้นขอเรียนเชิญพวกเราทุกคนที่ต้องการการถอดรหัสลับของจิตใต้สำนึกผ่านการถ่ายภาพออร่าซึ่งเราสามารถสัมผัสและพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงตอนนี้ผมขอเข้าสู่การเชื่อมระบบพิเศษกับน้องเค้กและพวกเราทุกคนสามารถติดตามงานของ The Master Coach ได้ในช่องสัญญาณที่เราถ่ายทอดทุกๆวันสวัสดีครับ